ขณะนี้เฮากำลังสิลาปลาตองกายนะครับขั้นตอนแรกคือการหั่นเนื้อซอยเนื้อครับ
เดี๋ยวตอนนี้ไฟจะติดหรือบ่ติดเด้อเนี่ย
นี่ครับ ปลาตองกายโดยเซฟบัตรข้าวม่วงครับ
Yes!
เซฟบัตรข้าวม่วงฝีมือระดับภาคการเลยครับผม
แผนกดังไฟกันนี่ครับ
นี่ครับ การฟักเนื้อของ
ระดับนี้เขาเบิ่นฝีมือแล้วเพิ่นผำมือ
ฝ่ามือ
ใหญ่กว่าฝี
นี่ครับปลาตองกายครับผม
ได้มันเบิดรอบๆบริเวณนั่นคุณว่า
ปลาตองกายแม่น้ำซี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
นี่บ่ล่ะพี่
หืมอ๋อ
เอาหันกล้องไปให้รอบที่นี่แผนกดังไฟ
ว่าเส้นลาแซ่บๆครับผม
เอากล้องถ่ายรูปเยอะกล้องฉีดยา
เด้อพี่น้องเด้อ
เสี้ยนลานกำลังดังไฟอยู่ครับนี่คนดังอีกคนหนึ่งครับที่เข้าตามหามาโดนครับผม
ครับผม แผนก ครับผมกินข้าวน้ำกันครับผม
แผนกมอดไฟ
นี่ครับเสี้ยน
แผนกไฟแผนกมอดไฟ
ครับลาบปลาตองครับ
เสี้ยนลานคนดังคือกันครับผมนี่
เกี่ยวเข่ามือสุดท้ายครับพี่น้องเอ้ย
กำลังลุกทวนๆอยู่ครับ
ครับผมกินข้าวน้ำกันปลาตองครับลาบปลาตองลาบเหนียวบ้านเฮานี่ละ
อืม
สามทุ่มได้กินเลย
สร้างเทียม
ทั้งนี้กับสินอนถาก่อนครับแม่ครัวเฮานอนถาก่อน ยังบ่ทัน
บ้านไม่ครัวนอนถ่ากระเบิ้งแน่ละ
นาทียังบ่ทันพร้อม
เบิ้งตีนส่งไม่ครัวแน่ละ
เออนอนท่าใดวะเด้
คนหลาดสิ
พักเนื้อปลาตองแล้วก็มาลดครับ
อืมอืม
นี่คือขั้นตอนวิธีการลาบปลาตอง
จ้ะ
ลาบเหนียวเนาะครับ
จะมันสีเหนียวหรือบ่เหนียวบ่รู้
โดยกุ๊กผู้ชำนาญงาน
อืม อืม
พ่อพ่อยังน้ำ
ครับข้างหมอเรียบร้อย
เดี๋ยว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 ไปเขา
หนูใจฮ้อนเด้เดี๋ยวหนูไปหันหนูไปฮ้อนหันของพ่อเด้อ
ให้เร็วกันให้เร็วกัน นี่คนลาบเอ้ยคนลาบคนจะฟาดฟาด คนลาบจะมาหน้ามาใส่บันไม่ได้นะตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะ การคนลาบนี่ก็ต้องใส่น้ำอุ่นเนาะ
น้ำห้อนละน้ำห้อนน้ำอุ่นน่ะ
น้ำร้อนน้ำร้อนน้ำอุ่นครับ
ที่แรกมันก็ห้อนมันก็คอยเอาโดนมามันคอยอุ่นลง ที่แรกมันห้อน อืม ที่จริงก็แล้วเที่ยวเขาเอาฟืนมาใส่ อืมอืมเอาฟืนใส่แล้วกินบ่ได้ทีม อืม
อันยกขามันออกแต่ละเทื่อ
เนี่ยล้นเนื้อปลาตองแล้วมาแล้วก็
อืม
ใส่หลายเสียบหลาย
ปรุงเครื่องครับ
อืม
แม่นแม่นแม่น
ปะ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
เอาขวบบอกว่า
ใส่กระคูหน่อยพี่น้องเอ้ยธรรมชาติ
กำลังสิว่าพ่อจะใส่
เครื่อง
อืม
เบิดเลยบ่
มีเตรียมไปเรียบร้อยแล้วครับเครื่อง
อันนี้ประกอบกันนี่ได้ไอ้ใช่ละผงชูรสใส่ ไหน
ก็เป็นพ่อเป็น
ใส่กระขัวใส่พริกป่นไปนี่ครับ
บอกกอกเขาบอกให้เอื้อยเอามาขวดหนึงเอื้อยบ่ได้เอามาขวดหนึงบ่
ใส่ผงชูรสใส่
ใส่ผักเรียบร้อยครับใบมะกรูดหอมเปรย์ใส่ลงไปครับ
อืม
โอ้ลาบเหนียวพี่น้อง
อืม ขันเดี๋ยวมันเหนียวกว่านี้เอากาบกาสร้างมาออกลง
สุดยอดของความแซ่บ
ติดหอดอันนั้นแกบ่ออก
เฮ็ดหน้าตาเป็นตาแซ่บแต่ว่าสิแซ่บบ่ซั่น
เหรอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
บ่แซ่บไปสิแซ่บ
โกกบนขมวงคือเก่าครับ
อืม
ฝีมืออันดับหนึ่ง
อืมอันดับหนึ่ง
ส่งตรงมาจากคำม่วง
ส่งมา
น่ากินพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหล
ไหลได้
ไม่ได้รสชาติ
ร้านกินหยังหั่น
บ่เป็นหยังกินโลดบ่เป็นหยัง
พอได้บ่ได้หรือบ่
ได้ได้
ขาดยังอีก
ยังขาดขวดพริกผง
ขาดยังอีก
หยังก่อน
ต้องจัดตัวนี้
อืมพริกผงต้อง พริกเผ็ดจักหน่อย
จะ จัดตัวนี้
ฮะ
ใส่พริกผงเพิ่มไว้ครับ อุ้ย
แซ่บตูดเลยเหรอ
อยู่งานเลยอยู่รถ
ที่ต้นดากเด้
อืม โอเค
เน็ตลม
แซ่บๆมื้อนี้ลาบปลาตองกายพี่น้องเอ้ย
เน็ตลมแล้วบ่ได้ยิน
ใส่หมดแดงเพิ่นว่ามันแซ่บหั่นนี่ครับมันสิสมแซ่บนี่ครับต้มปลาตองครับ เมนูมื้อนี้ก็มีต้มปลาตองแล้วก็ลาบเหนียวปลาตองพี่น้อง นี่ครับผู้คุมไฟ เสียนลัน
กินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ
แม่ครัวฝีมือดีจากบ้านม่วงไหวกำลังตำส้มตำให้กินพี่น้องเอ้ย เราขอโชว์ฝีมือจักทีครับ นี่มันก็ เครื่องปรุงมันส้มตำอยู่ท้องหน้าพี่น้องใส่ผงนัวนิดหน่อย จะใส่หลายเด้อ มันจะแซ่บหลาย ใส่ปรุงลงไป เบิ่งสีหน้าการตำกันเป็นตาแซ่บ
ได้
อาหารเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกินครับมาเบิ่งเมนูกันครับแล้วก็บรรยากาศในการกินทงหน้าท่ามพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งครับอาหารเฮามีส้มตำฝีมือจากกุก
โอ้ยเขาดีกับพ่อ
ขันคาเนาะขันคาสิหอมเลยตำเนาะ
บัดขมวงครับ แม่ครัวแม่ครัว แม่ครัวซี่เมืองไหนคนตำไปไหน
อุ้ย
คำใหญ่เนี่ย
แซ่บ
สุดยอดเลยบางนี่นี่
แซ่บบ่
Yes.
นี่ละปีนี้ได้เขาปีนี้ได้พี่น้องเอ้ย
มีตำหงมีปูหน้าเนาะนี่มีข้าวปุ้นนี่ครับ
สุดยอดเลยเนี่ย
ทำไมไม่ได้ขี่แล้วไม่ได้
นี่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 
มีต้มปลาตอง
เรื่องเขายังอยู่เกือบสิบสอบ
ของแท้เลย เขาไหมครับเขาไหม
สูตรใหม่ก็มีครับ
ลาบเหนียว
ครับเขาเก่าไม่เคยกิน
ลาบเหนียวลาบเหนียวขาไปเลยครับลาบเหนียวปลาตองพี่น้องนี่ลาบเหนียวปลาตอง
ขาย
ปีกไก่
อืมต้อง
โอ้ แซ่บผักกับแกล้มละลายพี่น้อง
อืมบ่ยาก
จ้าทายได้จ้า
เสกับมาครับ
เอาเจ้าบ่ถึงเอาคนบ่มีเขาโอ้ย
เพิ่มเดือดสู้เออ
ขอโทษขออภัย
คุณลานแซ่บบ่ครับคุณลาน
ครับครับอืม นี่น้องเขาไม่ก็มีเขา
เอานั่นเดี๋ยวไปยกจานมา
แซ่บบ่ครับตัวนี้แซ่บบ่ครับ
ค่ะแซ่บค่ะแซ่บ
หาเจ้าของค่ะแม่
กินหลายๆเด้อ
อุ้ย
ฮะเนี่ย
ยกจานมาที่ล่ะ
นี่เนี่ย
ยองหยัง
เอา
คนมีอยู่
แซ่บบ่
ไว้ข้างอ้ายน่ะ
เออให้เราโหลดบ่ยากบ่ยากดอก
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บเอา
ไม่บ่ยากตรงไหนเอา
มามาครับพี่เขาด้วยกันครับ
ถุงผักออก เอาว่าง
บรรยากาศทงหน้าถ้ำเขาแซ่บๆนี่ครับ
เอาบักพริกหน้าน่ะ